แล้วเจ๊ก็เริ่มแบบ เอ๊ะ เห็นขึ้นมาแล้วก็ ตอนนั้นจะไปอยู่บ้านแฟนกับ น้องชายแฟนก็คือต้องติดกาแฟมากจนเจ๊ก็เลยเขาชอบกินโคบูกัน
เลือกที่จะทำ
คนเริ่มรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีของบอนกาแฟเนี่ยมีการเติบโตมาในรูปแบบไหนบ้าง
ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอุสาวรรณ อินทรีวรวงศ์หรือว่าคุณน้ำหวานค่ะ แพทย์หญิงลลนาก้องธรนินทร์หรือว่าหมอเจี๊ยบค่ะ ปรบมือต้อนรับหมอเจี๊ยบด้วยนะคะ
เสียงกรี๊ดให้หมอเจี๊ยบค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หน้ามาทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ หมอเจี๊ยบเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ทุกคนก็น่าจะทราบเหตุการณ์นะคะว่าผ่านมาสองระลอกแล้ว เป็นรอบแรกทำให้จะรู้จักกับบอนกาแฟ
ค่ะ
นะคะก็เพราะว่ารอบแรกเนี่ยทางบอนกาแฟได้เอาพวกน้ำเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยไปให้บุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมคะแล้วก็ครั้งนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จะค้นพบ
อืม
passion ในกาแฟด้วย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปไกลก่อนเข้าคำถามก่อนว่าสถานการณ์เป็นยังไงก็คือก่อนหน้านี้ช่วงที่ระบาดหนักๆจนที่คนไข้หลายๆคนไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ก็เป็นช่วงที่เครียดมากและอย่างที่ทราบจะก็คือมีมูลนิธิ
ค่ะ
Let's Be Hero นะคะก็ได้ทำโครงการตัวเล็กใจใหญ่
อืม
ซึ่งทำเป็น Home Isolation ให้กับผู้ป่วยก็รักษาคนไข้ได้ประมาณ หกพัน กว่าคนค่ะ ค่ะก็ก็ถือว่าเออเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางมูลนิธิแล้วก็อาสาทุกๆท่านได้ทำให้มันประสบความสำเร็จขึ้นมานะคะ ส่วนสถานการณ์ตอนนั้นก็คือยอมรับว่าเหนื่อยและหนักมาก จากที่รอบแรกยังมีเวลาทำกาแฟรอบสองไม่มีเวลาทำแล้วช่วงนั้นค่ะเพราะว่าต้องสู้กับโควิดหนักมากค่ะ
อืมก็แต่ว่าสิ่งที่ได้ตามมานั่นก็คือการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ผู้ป่วยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้ก็ต้องถามคุณน้ำหวานต่อค่ะอันนั้นเนี่ยจะเป็นในมุมมองของหมอเจี๊ยบเนอะที่ได้ประสบกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาและในมุมมองของบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทเราเองเนี่ยเป็นผู้ประกอบการขนาดใหญ่ได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
โอ้ของเราอะนะคะในส่วนของธุรกิจเนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าผู้ประกอบการในกลุ่มของ Food Service นะคะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่บาร์ต่างๆเนี่ยต่างก็ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยกันทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไม่ได้มีค่าเท่ากับศูนย์เลยหรือว่าแบบมาตรการห้ามนั่งทาน
ค่ะ ที่ร้าน
อาหารในร้านใช่ค่ะแต่จริงๆอะค่ะหวานก็เชื่อนะคะเชื่อว่าอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างแข็งแรงเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจกาแฟซึ่งอย่างที่หมอเจี๊ยบบอกคือกาแฟเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเราแบบขาดไม่ได้เป็นปัจจัยเลยอะที่เป็นพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะเออจริงๆไอ้ไม่ใช่แค่ความเชื่อนะที่หวานมีจริงๆแล้วอย่างตัวเลขของ Euromonitor นะเขาก็บอกเหมือนกันว่าอัตราการเติบโตอะค่ะของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนะคะจะเติบโตห้าปีเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อย่างเช่นเอ่อแล้วก็พวกบาร์ต่างๆเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างตัวเลขพวกนี้มันจะทำให้เรามั่นใจว่ามันจะกลับมาอย่างแน่นอนหรือจริงๆถ้าดูง่ายๆอะค่ะจากงาน Coffee Fest เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีล่าสุดหรือว่าปีนี้ก็คือคนก็ยังมากันอย่างเยอะแยะมันเป็นตัวการันตีอะค่ะว่าธุรกิจกาแฟเนี่ยมันก็ยังเอ่อเป็นที่ต้องการอยู่เข้าถึงตรงนั้นทีนี้สิ่งที่เราทำในการที่เราจะเข้าถึงผู้บริโภคเนี่ยเรา
ค่ะ
มากค่ะเพราะว่าเป็นคนแรกเนาะแล้วเขาบอกว่า
ก็อย่างคราวที่แล้ว
สามสิบ ปีเนี่ยเป็นเวลาที่ผู้หญิงจะสวยที่สุด อ่าก็เหมือนตอนนี้
ค่ะ
ผู้ผู้หญิง
บอลกาแฟทุกคนค่ะ
เออ
อ่าอันนี้เพิ่ง สามสิบ หรือเปล่านะคะ ดูสวยที่สุดช่วงนี้
มันเกินไปแล้วค่ะ
สงสัยต้องต่อพรีเซนเตอร์แล้วแหละถ้าอย่างนั้น ก็คืออันนี้นะคะ คือเขาบอกว่าช่วงต้องรู้สึกว่าตรงกับเรา
เวลาสามสิบเนี่ยจะเป็นเวลา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเราด้วย เหมือนอย่างเงี้ยที่เจี๊ยบชอบบอนกาแฟก็คือเราแบบว่าเขาเลือกเจี๊ยบจากการที่เจี๊ยบมีความหลงใหลอะไรแล้วเป็นคนจริงจังด้านนั้นไง คือเราพอไปแล้วเราไปให้สุด คือไม่ใช่มาแบบแย่ๆแย่ๆเราไปแล้วแบบไปสุดทางเลยแบบเนี้ย จากที่เจี๊ยบเริ่มจาก cold brew มาก่อนก็โอ้โหไปโรงเรียนคอร์สทำนู่นทำนี่จนคิดกระทั่งมี cold brew อะแต่ยังไม่ทำ cold brew นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เหลือทำทำอย่างอื่น
ค่ะ
โอเคก็อย่างที่เราคุยกันเนาะว่าบอนกาแฟปีนี้ค่ะสามสิบปีแล้วเนาะเป็นวัยที่กำลังเปล่งปลั่งเลยทีนี้หวานนะคะอยากจะขอโอกาสตรงนี้นะคะเป็นตัวแทนของบอนกาแฟขอบคุณนะคะลูกค้าที่น่ารักนะคะที่อยู่กับบอนกาแฟมาถึงสามสิบปีขอบคุณคู่ค้าทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณ player ที่อยู่ในตลาดกาแฟที่ช่วยกันนะคะพัฒนาตลาดกาแฟให้เจริญยิ่งขึ้นค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปีแห่งจุดเริ่มต้นบอนกาแฟประเทศไทย เรามีโรงคั่วกาแฟคุณภาพที่รับรองด้วยมาตรฐานระดับสากล เราคัดสรรเฉพาะเมล็ดกาแฟคุณภาพดี ผ่านกระบวนการผลิตที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอน
ตัดภาพมาตรงนี้นะคะ วงการบันเทิงอย่างไม่น่าเชื่อ จากข้างบนตัดภาพมาตรงนี้เลยค่ะ
เออ
หมอเจี๊ยบคะ
โอ้โห
<laughs> เรามาทำอะไรกันคะตรงนี้
เรามาเป็นบาริสต้าให้กับทุกคนนะคะในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้บาริสต้าหน่อยค่ะ โอ้หน้ามาทำงานดีมากค่ะ ขอคนเสื้อแดงตบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้
ชอบมากบาริสต้าเรียกเสียง
ใช่ วันนี้จะมาเป็นบาริสต้าของบอนกาแฟค่ะ
อ่า
กาแฟดีๆออกมาได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวอันนี้ให้ให้พี่ช่างภาพ
โดยฝีมือ บาริสต้า ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนให้หมอเจี๊ยบถ่ายรูปก่อนนะคะ
อยากชิมกันไหมคะ บอกเลยว่าแก้วนี้อร่อยแน่ๆนะคะอ่าไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้โม้แต่ออกโม้นิดนึงบอกเลยว่าแก้วนี้หอมเข้มข้น อ่อนๆหวานหวานๆเปรี้ยวๆ ใครชอบกาแฟแบบสดชื่นห้ามพลาดค่ะกับเมนูนี้นะคะ กาแฟส้ม อ่าใช่
บนเวทีสั้นๆด้วยเห็นว่าเขามีกิจกรรมกันก่อนหน้านี้ด้วยมีการประมูลเครื่องบดกันมาด้วย เพื่อเข้าร่วมสมทบทุนให้กับโครงการดีๆของหมอเจี๊ยบด้วย
คือ เออพี่จะเลยต่อให้อร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องทำหน้าว่าอร่อยนะคะ
อร่อยอยู่แล
เอ้ยอร่อยอยู่แล้วใช่อร่อยอยู่แล้ว
้ ว แล้วถ้าติดใจนี่ทำยังไงล่ะคะหมอเจี๊ยบ
อ้าวเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องซื้อเมล็ดของบอนกาแฟค่ะอ่า
นี่แฮชแท็กต้องขึ้นแล้วขายของเก่ง
บอกแล้วว่า เมล็ดดีๆเนี่ยเอาจริงๆจะว่าใครที่อยากมีร้านนะมันสิ่งสำคัญที่เราต้องหาเมล็ดที่ดีเพราะว่าเมล็ดที่ดีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำกาแฟที่ดี
ค่ะ ดีกว่า
อ่า
เนี่ยคุณดูสิ มันจะได้แบบ
ชิมสิอร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้ยคนโสดคนโสดตายเลย
เออ
คนโสดตายเลยช่วงนี้ คนโสดตายสงบศพสีชมพูนะคะ
อร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้ ช่วงนี้เราต้องมีเพลงด้วย
เอ้ยเขาบอกว่าอร่อยเหมือนเดิมเลย
แต่
อร่อยเหมือนเดิมเพราะว่าเราใช้เออฮะ
เรา ก็ ฮั
จบเพลงแล้วพี่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ห้ามร้องเกินหนึ่งประโยค
กกัน อ๋อ อ๋อห้ามเกินเนอะ
เออ อร่อยไหมอ่า
ดูสิ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นสักขีพยานให้กับคนทั้งคู่นะคะในงานของเรา
ยังยังไม่ใช่งานแต่งค่ะเอออันนี้เป็นงานบอนกาแฟอยู่
อ๋อ
น้องเดียบอกว่าอร่อยเหมือนเดิมเพราะว่าจะใช้ตัวกาแฟเดิมอ่าเป็น signature blend ของเราบอกแล้วว่าชอบตัวนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมคุณเนเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ อร่อยเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความอิจฉาของพวกเรานะคะ
เอ อ อ่าแต่ไม่เป็นไรใครอยากเป็นผู้โชคดีตามไปที่บูธบอนกาแฟได้ค่ะ
คือตัวนี้ต้องเรียกได้ว่าเราเลือก
โอเค
origin จากประเทศที่มี character ที่มันตัวตัวกาแฟเนี่ยมี character ที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเอธิโอเปีย ปานามา ลาวนะคะ หรือก็มาจากและและมาจากตัวของเราเองก็คือเชียงใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้ที่เราทำอะ
ของเราที่เขามีกิจกรรมกันไปนะคะก็ได้รับเงินจำนวนนี้จากผู้ใจดีมาร่วมบุญแล้วก็มาร่วมประมูลกัน
แล้วนะคะสำหรับบอนกาแฟประเทศไทย เราสามารถทำให้ passion หรือว่าความชอบของเราเนี่ยเติบโตเป็นธุรกิจได้ ทำให้ passion เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเป็นโปรได้
สามและศูนย์ใช่ไหมคะ
ในอนาคต
ด้านนี้ค่ะ
อ่ามีศูนย์อ่าได้แล้วสามท่าน
อ่ะครบแล้วสามคนเรียนเชิญค่ะ
สามคนค่ะ อ่ะหยวนอีกคนหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะคุณหมอเรียนเชิญค่ะ
อ่ะมามาเลยค่ะมา
ได้ค่ะ อ่ะ ท่านนี้ก่อนค่ะเสื้อสีแดง หมูค่ะ โอเค